อุตส่าห์ดีใจดีใจนะครับผมว่า โอ้ยเขาจะให้เราเชยชมสักลูกไหมเนาะ สาว่าติดลูกตั้งหลายลูกนะครับผมเอาไปทำมาแห่ จบข่าวเลย เจ้าบ้านไม่อยู่จัดไป <laughs> มาถามวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับนะครับผม ขอบคุณน้ำใจมาลัยงามๆครับนะครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับนะครับผม ลุ้นลุ้น <laughs> ใช่ครับยายแลมลุ้นว่าให้ติดนี่ครับเหลือลูกเดียว เริ่มออกหนามนะครับ เริ่มเป็นหนามแล้ว <laughs> เริ่มเป็นหนามแล้ว แต่ว่าใจให้เห็นสักลูกไหม ลุ้นขอให้ติดสักลูกก็จะติดให้ไหมเอ่ย ไม่มีเลยนะครับผม รอดูอยู่ลูกสุดท้าย เหลือลูกสุดท้ายแล้ว ลูกจะรักแม่ไหมแม่จะรักลูกไหมนะครับผม <laughs> รักลูกหน่อยเถอะอย่าทิ้งลูกไปหมดเลย เหลือลูกเดียวเองนะครับผม เชื่อแล้วเชื่อบ่าวเพชรแล้วนะครับผมบ่าวเพชรบอกว่า โอ้ยากจริง ๆ พี่ปีแรกนี้ น้อยมากที่เขาจะติดว่ะแต่ถ้าต้นไหนที่สมบูรณ์จริงๆเขาก็ติดเขาว่างั้น คนที่ บ่าวเพชรที่เขาทำสวนทุเรียนอยู่โดยตรงเนาะ ก็ต้องเชื่อเขานะครับผมเพราะว่าเขาเป็นปรมาจารย์แล้วดูแลมาหลายปีเนาะ นะครับ <laughs> พี่มาลีก็หัวใจกอดๆนะครับผม นะครับป้าถาปณีก็หัวใจกอดๆนะครับผมจะได้ก็บอกว่าลุ้นๆให้ติดสักลูกเนาะนะครับผม นะครับ แต่ว่าตามจริงแล้ว บ่าวเพชรเขาก็บอกอยู่นะว่าไม่จำเป็นก็อย่าให้ติดเลยปีแรก เพราะว่า ให้ต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีๆนะครับ อ๋อผมก็นึกว่าอะไร ขี้นกครับ เราต้องสังเกตดูตามต้นเขาเนาะ สังเกตดูความผิดปกติเขานะครับ หัวใจกอดกอจากพี่มาลีครับนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนาะนะครับผมที่มาเข้ามาผลักดันหรือว่ามา อยู่เป็นเพื่อนยาวๆนะครับผมเมื่อวานนี้เนาะเมื่อคืนนี้นะครับผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับนะครับผม ท่านที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับผม ก็ต้องเร่งนะครับผม พี่มาลี พี่มาลี เหลือแค่ 400 เนาะนะครับผม อีกหลายๆท่านก็ผลักดันให้พี่มาลีผ่านเร็วๆหน่อยเด้อนะครับผม นะครับ ขอแรงขอกำลังใจจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ พี่มาลีก็ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วนะครับผม เหลือแค่ 400 เองนะครับผม นะครับ ฝากพี่มาลีด้วยนะครับ นะครับผม ของผมนี่ยังไม่ถึงหลัก 3 เลย ยังไม่ถึง ป.3 เลยครับ นะครับผม เขายังสาว รอให้มีประสบการณ์อีกสักรุ่น รุ่นสอง เดี๋ยวก็ได้ผล ใจเย็นๆ ของพี่ใต้ก็แบบนี้ รอบสองถึงจะติด แต่ก็ไม่เอาไว้เยอะ อ๋อ ต้นเขายังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกมากได้ อ๋อ อ๋อ เขายังเป็นสาวแม่ใหม่นะเนาะ พี่กิ่งเลิฟเจด สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับเจ๊พรนะครับผม สำหรับคำแนะนำเนาะ นะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ นะครับผม แม่รำคาญลูกเลย สลัดลูกทิ้ง <laughs> ลูกกวนใจเหรอ ภาษาปณี <laughs> พี่กิ่ง สวัสดียายแลมนะครับผม สวัสดีพี่กิ่งครับ สวัสดีพี่กิ่ง สวัสดีรอบบ้านด้วยนะครับ นะครับผม จากพี่กิ่งเนาะ สวัสดีค่ะพี่กิ่งนะครับผม นะครับ พี่กิ่งก็สวัสดีคุณมาลีนะครับผม พ่อถาปณีก็ลูกกิ่ง สวัสดีจ้านะครับผม พี่กิ่งก็สวัสดีจ้า เจ๊พรออนทัวร์นะครับผม บากี้ดีจ้า จากยายแลมนะครับ นะครับผม พี่กิ่งก็บอกว่าสวัสดีแม่ถาปณีครับ นะครับผม แม่ถาปณีก็ฮู้อาเลาะไปแล้วนะครับผม นะครับ ลูกงอกระจองอแงนะครับผม แม่ก็รำคาญนะครับผม เขกบักกอกให้ ไป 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 ไปเล่นนู่นนะครับ อยู่เดินวัดนู่นมาที่ <laughs> สวัสดีทุกท่านรอบบ้านช่างตุ้ยจ้านะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับนะครับผม <laughs> แม่รำคาญลูกนะ ลูกรำคาญแม่นะ <laughs>